ถ้ามียากำกับอาการ เช่น วางยาขับสารพิษ ออกจากร่างกายเช่นวางตรีผลายกตัวอย่างเช่นคุณหมอใช้ตรีผลามาขับพิษออกสมมตินะ แล้วกลัวเกรงว่าฤทธิ์ไม่พอจึงวางยากำกับเช่นอาจจะวางเป็นน้ำกระสายยา กำกับกับตรีผลา รสก็ต้องไม่ขัดกัน ในกรณีวางยากำกับอาการ รสก็ต้องไม่ขัดกัน คำถาม สมมติว่าคุณหมอวางยารสเย็น ในขณะเดียวกันคนไข้ดันเป็นลมคุณหมอเลยวางยา แก้ลมกองละเอียดที่มีรสสุขุม กำกับอาการไปด้วยในฐานะคุณเป็นเภสัชกรผมถามว่าวางได้ไหม ได้เพราะ ถูกต้อง รสยาต้องไม่ขัดกันยกเว้นยารสสุขุม วางได้เลย ในกรคุณหมอ ในกรณีคุณหมอวางยารุกคนไข้ไปแล้ว ให้คุณหมอวางไม่เกิน7 วัน ถ้ากลับมาหาคุณหมอ และเขาไม่ดีขึ้นแม้แต่นิดเดียว คุณหมอผิด ต้องหาสมุฏฐานวินิจฉัยใหม่ และวางยาใหม่ และเรียกคนไข้กลับมาอีก จนกว่าคนไข้จะมีอาการต่อไปในแววที่ดีขึ้น แสดงว่าสมุฏฐานตัวนั้นตัวท้ายสุดนั้นถูกต้องก็ให้รักษาไปตามตัวท้าย อันนี้ของคุณหมอนะ อันนี้ระยะเวลา สมมติคุณหมอได้ตัวสมุฏฐานถูกต้องแล้วลุกได้ถูกต้องแล้วเนี่ยกระบวนการลุกทั้งกระบวนการควรเสร็จสิ้นในเวลาไม่เกิน1 เดือน อย่าเกินกว่านั้น ล้อมคือการรักษาการข้างเคียงให้แล้วจบภายใน1 สัปดาห์เนื่องจากคุณหมอทั้งหมดหาสมุฏฐานได้แล้วเพราะฉะนั้นไม่ต้องลองวางยา พอล้อมเป็นต้นไปจนถึงรักษานี้ให้ยาแล้ว พอคุณหมอวางยาเขาเพื่อลองยาในขั้นตอนที่1เท่านั้น ไม่เกิน1 สัปดาห์และกระบวนการสุดท้ายเมื่อรักษาไม่เกิน1 เดือน โดสยาฝั่งนี้ ถ้าเป็นยาเม็ด ยาลูกกลอน ถ้าเป็นเม็ดและลูกกลอนขนาดมาตรฐาน โดสควรเป็น 3-5 เม็ด ต่อมื้อนะ ต่อเวลา เช่นถ้าเกิด3เวลาก็บวกเข้าไป ถ้าเป็นแคปซูล 3-5 ถ้าเป็นแคปซูลเบอร์มากสุดคือเบอร์0ถูกไหม0 3แคปซูลเบอร์1 5แคปซูล ครับ
การรักษาคนรักษานี่รวมกันทั้งหมดทั้งล้อมทั้งรักษารวมกัน30 วันหรือเปล่า
ไม่ใช่ครับ รู้ต้องจบใน1เดือนล้อม1สัปดาห์รักษาใน1เดือน
ทีละอย่างละอย่าง
ทีละ step เวลารักษาพี่คุณหมอต้องรักษาทีละ step นะ เพราะฉะนั้นในหนึ่งโรค คุณหมอจะเจอคนไข้3ครั้ง เพราะคุณหมอต้องดูอาการเมื่อลุไปแล้วดีขึ้นไหมวางยาล้อมจบอาการล้อมที่คุณหมอวางยานั้นเขาดีขึ้นไหมถึงจะรักษา เมื่อรักษาไปครบหมดต้องกลับมาหาหมอคำตอบต้องได้ว่าหายแล้วเท่านั้น คำถามที่เจอมากที่สุด เมื่อไหร่จะกลับ คำถามที่1คำถามที่2ต้องกินยาอะไรบ้าง คำถามที่3ทำไมกินยาเยอะจัง คำถามที่4นานอย่างนี้ฉันไปดีกว่า เจอประจำที่ อันหนึ่งนะเราต้องสำนึกอยู่เสมอว่าเราเป็นแค่การแพทย์ทางเลือก เราเป็นแค่ผู้ถูกเลือกเท่านั้นนะพี่ เราหยิ่งไม่ได้ เราเป็นเพียงแค่ลูกเมียน้อย นั่นคือความจริงที่เกิดขึ้นในสังคม เพราะฉะนั้นเมื่อพี่เป็นลูกเมียน้อยพี่ต้องเตรียมตัว เมียหลวงไปก่อน แผนปัจจุบัน เรามันเป็นแค่ทางเลือกเพราะฉะนั้นก่อนการรักษา วิธีที่พี่จะเซฟตัวเองที่สุดในการที่พี่เป็นหมอ พี่อย่าตัดสินใจแทนคนไข้เด็ดขาด พี่โยนการตัดสินใจทั้งหมดกลับไปให้คนไข้เสมอ เพราะพี่เป็นแค่ทางเลือก เขาเป็นคนกินยาเขาต้องตัดเช่นพี่จะวางยาที่มีเอฟเฟกต์ พี่ต้องบอกเอฟเฟกต์เขาทั้งหมดที่เขาต้องเจอ แล้วอย่าไปยัดเยียดให้เขากิน เขาจะเป็นผู้ตัดสินใจเองว่าเขาจะกินหรือไม่กิน เพราะว่าถ้าเกิดเขาตัดสินใจว่าเขากินเขาก็ยอมรับเอฟเฟกต์ที่เกิดขึ้นแล้ว พี่ก็จะรอดตัวไปได้ ถ้าเกิดพี่ไปยัดเยียดเขาพี่ก็จะฉิบหายทันที โดนด่า เจอมาเยอะอ่ะมันเลยรู้ เพราะเรามันแค่ทางเลือก อันที่สองที่ผมทำอยู่เสมอนั่นคือ เวลาผม วินิจฉัยเสร็จผมจะวางแผนการรักษา และผมจะอธิบายว่าแผนการรักษาทั้งหมดนั้นน่ะให้คนไข้ฟัง และผมจะถามว่า พี่เลือก ตกลงจาก ผมก็จะเริ่มทำการรักษา ถ้าเผื่อไม่แน่ใจทำอีหลักอีเหลือผมไม่พูดอะไรเลยนะพี่กลับไปนอนคิดก่อนแล้วค่อยกลับมาหาผมใหม่ เขาต้องตัดสินใจเองพี่อย่าไปตัดสินใจแทนเขาเด็ดขาด ถ้าเผื่อพี่ทำอย่างนี้ ถ้าเผื่อพี่หาสมุติฐานเก่ง รับรองเดี๋ยวเขากลับมาเอง เพราะว่ามันจะดีขึ้นตั้งแต่กระบวนการรู้ทันที 30% ถ้าเผื่อพี่หาสมุฏฐานถูกต้อง และเมื่อคนเราดีขึ้นเขาจะเกิดการเปรียบเทียบกับสิ่งที่เขาเคยผ่านการรักษามาแล้วแล้วเขาจะกลับมาหาพวกพี่อีก พี่อย่าลืมว่าเราคือทางเลือกสุดท้ายนะไอ้พวกที่มาหาเราอะผ่านโรงพยาบาลมาหมดแล้วทั้งนั้นนะพี่ เช่นเป็นเอดส์ระยะสุดท้ายถึงมาหาหมอไทยเป็นมะเร็งระยะ4ถึงมาหาหมอไทยไอ้1 2หมอไทยไม่ค่อยได้เจอหรอก โน่นนะไม่รู้จะทำอะไรแล้วถึงมาหาหมอไทยเจออย่างนี้ทั้งนั้น เดี๋ยวนี้อายุคนไข้ที่มาหาหมอไทยโทษนะพี่ไม่ใช่คนแก่ กลายเป็นคนหนุ่มวัยหนุ่มสาว ระยะทำงานระยะต้น 25 ปีขึ้นไปแล้วด้วยเหตุผลง่ายๆเนื่องจากสมัยนี้เนี่ยการสื่อสารเนี่ยมันไวคอมพิวเตอร์มันมี Google มันมี เขาจะได้รับรู้ในเรื่องของเอฟเฟกต์ของกระบวนการยาปัจจุบันเยอะมาก กลุ่มคนเหล่านี้ เพราะฉะนั้นจากประสบการณ์ของผมเนี่ย ในร้านขายยาต่างๆที่เป็นร้านขายยาหมอรักษาสะอาดเนี่ยคนไข้เริ่มอายุถอยลงเรื่อยๆ เริ่มต้นด้วยหนุ่มสาวไม่ต้องอะไรพี่ส่วนใหญ่มาก็เรื่องสิว พอหมอไทยรักษาสิวหาย คราวนี้ไม่ไปหมออื่นแล้วพี่เป็นอะไรกูกลับมาหาหมอไทยหมด เพราะฉะนั้นแล้วถามว่า แต่สิ่งหนึ่งที่เราทำไม่ได้ก็คือ แผนไทยและกระบวนการ ให้การศึกษาในเรื่องของวิชาหมอไทย เราไม่สามารถผลิตบุคลากรที่เป็นหมอได้เลย เคยมีอย.มาสอบถามผม ตอนแรกนึกว่าจะมาตรวจต่างหากกูชิบหายแล้วลืมรูปหน้าปากจมูกไว้ มันก็ทำอย่างนั้นกันทุกโรงงานนะพี่ กวาดถูให้สะอาดเช็คชื่อบริษัทให้สวยเดี๋ยวมันจะมาตรวจกู มาถึงบอกไม่ใช่ไม่ได้มาตรวจพี่วันนี้ไม่ต้องตกใจมาถามเรื่องการตั้งโรงงานยาแห่งชาติ ผมตอบเข้ามาง่ายๆ พี่ตั้งโรงงานยามาทำอะไรผมถามพี่ตรงๆคนใช้ยาพี่ยังสร้างไม่ได้แล้วพี่จะไปตั้งโรงงานยาพี่บ้าเปล่า ก่อนมีซอฟต์แวร์ได้มันต้องมีฮาร์ดแวร์ซะก่อนพี่ไม่รู้จักสร้างฮาร์ดแวร์แล้วพี่ไปผลิตแต่ซอฟต์แวร์แล้วมันจะได้เรื่องหรือ พี่ไปตั้งโรงงานผลิตซอฟต์แวร์กับโรงงานผลิตคอมพิวเตอร์พี่ยังไม่